สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้พร้อมใช้สภาพเยี่ยมเลยค่ะ กับรถ Nissan Navara 2.5 LE Caliber ปี 2009 ค่ะ รถสวยหน้าหลังได้บางเดิมไม่มีตัดต่อ รับประกันว่าไม่เคยชนหนักหรือจมน้ำ รถบ้านแท้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยค่ะ สีสวยเงางามรอบคัน รถขับดีมาก ขับไปแล้วกว่า 210,000 กว่ากิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดใช้งานได้ครบสมบูรณ์ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ค่ะ เฟืองท้ายไม่หลุดไม่หอน เครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 cc VN Turbo อัตราเร่งดี ห้องเครื่องสวยๆ น็อตตะเข็บข้างสวยแน่นๆ แผ่นเพจเดิมสมบูรณ์ค่ะ ระบบของเหลวดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน พร้อมลุยใช้งานทางไกลได้เลย ช่วงล่างดีชัสซีสวยครบ กระบะ liner กระบะสวยพร้อมใช้ไม่ผุไม่สนิม ท้ายเดิมสวยครบเลยค่ะ ล้อแม็กสุดหล่อยางดอกสวยนะคะ ดอกยางเต็มๆใช้ได้อีกนานเลย ประตูแคบสามารถเปิดได้กว้างๆ ขึ้นลงสะดวกสบาย ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ดีครบสมบูรณ์ตามปกติค่ะ เบาะหนังสวยสะอาดเรียบร้อยเหมือนใหม่ ไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีฉีกขาด คอนโซลหน้าสวย ชุดจอเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 มีพร้อม ชุดเครื่องเสียงเพราะๆมีให้ฟัง แอร์เย็นฉ่ำ พวงมาลัย power ปรับแต่งเป็นแบบ 3 ก้าน กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อก รถสวยบอดี้ได้บางเดิมชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาขายเพียง 188,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดลดได้นิดหน่อยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย สนใจดูรถและทดลองขับได้ที่ตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครค่ะ ท่านใดสนใจหรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 085-764-0230 ค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ